หลายครอบครัวในแอฟริกาเชื่อว่า สิ่งที่อยู่ระหว่างขาของผู้หญิงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สะอาด เพราะงั้นเลยต้องต้มไม้หันอากาศดมันไป สิ่งที่เธอเพิ่งพูดไปมันไร้สาระและน่ากลัวสำหรับเรา แล้วเป็นศรัทธาและกฎเกณฑ์ของหลายครอบครัวในแอฟริกา แต่ผู้หญิงคนนี้ต่อมาได้เป็นนางแบบระดับโลก ก่อนหน้านั้นเธอสามารถรอบ เธอต้องคุ้ยขยะเพื่อหาอาหาร เธอคือวาริส ดอรี เมื่ออายุได้3 ขวบ เธอถูกแม่บังคับให้ทำพิธีตัดช่องคลอดอย่างโหดเหี้ยม อายุ 16 ปี เพื่อหนีงานวิวาห์สุดสยอง เธอเดินผ่านทะเลทรายโซมาเลีย หลังจากผ่านอุปสรรคหลายอย่างในที่สุดเธอก็มาถึงลอนดอน กลายเป็นผู้หญิงที่คุณเห็นตอนนี้ วาริสุกเห็นชุดสีเหลืองสวยงามในร้าน ลองนึกภาพว่าตัวเองสวมใส่ขึ้นเป็นอย่างไร แล้วเธอโดนพนักงานขาย มาริลิน ไล่ออกไป ดูหน้าตาเธอไม่เข้ากับที่นี่ มาริลินเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย วาริสตกใจรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำเพื่อซ่อน เธอหยิบพาสปอร์ตออกมาตรวจอย่างระมัดระวัง เธอกลัวว่าคนจะรู้ตัวและส่งเธอกลับไปโซมาเลีย มาริลินบังเอิญเจอวาริส ตกใจจากเสียงกรีดของเธอ หลังจากคุยกับเธอแล้ว มาริลินก็พบว่าวาริสไปลอนดอนมา 6 ปีแล้วก็ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เพื่อแสดงเจตจำนงของเขา วาริสใช้ภาษาอังกฤษพูดพล่ามที่เขาเรียนรู้จาก BBC คุยกับมาริลิน
Today is your lucky day.
Is it? Brilliant.
ตกเย็นวาริสเคยซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดของเมือง เธอไปเจอกระดาษแข็งอยู่แถวแถวเมืองที่วุ่นวาย แล้วนั่งพิงซุ้มเพื่อพักผ่อน รับเงินทอนที่คนอื่นทิ้งไว้ในตู้โทรศัพท์ พูดอังกฤษไม่ได้และอ้อนวอนขอทานก็ไม่ได้ หิวก็ต้องไปหาอะไรกินในถังขยะ วันนี้เธอเจอมาริลินอีกแล้ว เธอรู้ว่ามาริลินไม่ใช่คนเลว แม้ว่าเธอเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกครั้ง แต่ก็ให้อภัยให้เธอทุกครั้ง อย่ามองฉันด้วยสายตาที่น่าสงสารแบบนั้นได้ไหม ทั้งที่ถูกไล่ออก เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป วาริสจึงตัดสินใจติดตามมาริลีน ไม่มีทางอื่น มาริลินทำได้แค่ไปถามเจ้าของบ้าน ให้วาริสพักหนึ่งคืน เธอยอมจำนนอย่างไม่เต็มใจ แต่พูดเพิ่มอีกคำหนึ่ง ออกไปแล้วต้องทำความสะอาดห้องเข้าใจไหม
Leave it exactly as you found it, all right?
คนตายเท่านั้นที่จะได้อยู่ฟรี วาริสุกจับมือเจ้าของบ้าน พูดประโยคเดียว วันรุ่งขึ้น มาริลินตื่นขึ้นมา พบห้องรกเหมือนคอกสุนัขของตัวเอง ได้ทำความสะอาดแล้ว เมื่อก่อนไม่เห็นแม้แต่พื้นห้องเลย มาริลินรีบหางานพาร์ทไทม์ให้วาริส ลูกค้าวัยกลางคนหนึ่งสนใจถึงวาริส วาริสดูเงอะนะ มีนิสัยชอบยำแฮมเบอร์เกอร์ที่เหลือของแขกใส่กระเป๋า แต่ใบหน้าผอมบางกลับเผยความงามที่ซ่อนอยู่ ลุงวัยกลางคนคนนั้นมาหาเธอ แนะนำตัวเองเป็นช่างภาพ หวังว่าคุณจะมาเป็นนายแบบของเขาได้ วาริสไม่เชื่อก็นึกว่าเขาโกหก แต่เธอยังถือนามบัตร พอคุณลุงหันมาก็กำลังจะทิ้งลงถังขยะ บางทีมันอาจจะดีกว่าถ้าคุณเก็บไว้จริง ๆ คืนนั้นมาริลินพาเธอไปที่บาร์เป็นครั้งแรก เธอบังเอิญไปเจอผู้ชายชุดสีเดียวกับเธอ ผู้ชายคนนั้นก็เห็นเธอ วาริสดึงกระโปรงขึ้น มาริลินหยุดนิ่งอยู่กับที่ เธอไม่เคยรู้ว่าบาดแผลที่อวัยวะเพศคืออะไร เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน การสุ่มเจอในบาร์ วาริสจำชายผู้นี้ชื่อฮารอนจากนิวยอร์กสองคนกำลังเต้นกัน แต่การกระทำที่ใกล้ชิดเช่นนี้ทำให้วาริสรับไม่ได้ เธอเลือกที่จะหลีกเลี่ยงไป วิ่งกลับบ้าน เธอเห็นมาริลินกับแฟนของเธอทำเรื่องนั้น หลังจากที่เสร็จธุระเธอหันหลังให้มาริลิน เธอโกรธเคืองอย่างมาก เธอไม่อยากเชื่อเลยว่ามีผู้หญิงแบบนี้ในโลก ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก มาริลินไม่เข้าใจ ไม่น่าเชื่อว่ายังมีหญิงสาวที่คิดแบบนั้นอยู่ในโลก วาริสถามเธอด้วยความสงสัย ผู้หญิงทุกคนไม่ต้องตัดคลิตอริสของตัวเองหรอ ไม่ มาริลินแสดงให้เธอเห็นว่าผู้หญิงธรรมดาหน้าตาเป็นอย่างไร วาริสร้องไห้หนักมาก ก็เกิดมาเหมือนกัน แต่เราอาศัยอยู่ในสองโลกที่แตกต่างกัน วันรุ่งขึ้น มาริลินบังเอิญเห็นนามบัตรของลุงช่างภาพนั้น มาริลินตะโกนด้วยความตกใจ นี่คือช่างภาพที่มีชื่อเสียงมาก เทอร์รี่ โดนัลสัน แม้แต่เจ้าหญิงไดอาน่าก็ยังเป็นลูกค้าของเขา ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ วาริสปวดท้องกระทันหัน มาริลินรีบพาเธอไปโรงพยาบาล คุณหมอหลังจากตรวจเสร็จ ฉันยังรู้สึกตกใจมาก เขาปลอดวาริส ที่ถูกตัดไปแล้วกลับคืนสภาพเดิมไม่ได้ แต่ฉันสามารถทำศัลยกรรมเพื่อให้เธอหายปวดได้ กลัวเธอฟังไม่เข้าใจ หมอหาพยาบาลโซมาเลียมาให้แปล แต่เขาจงใจแปลผิด ประเพณีของเราเกี่ยวข้องกับพวกเขาอย่างไร ถ้าคุณทำศัลยกรรม คุณเป็นคนทรยศต่อครอบครัวตัวเอง ทรยศต่อประเพณีของชาติ
Wejigaaga ma arki karo.
แม่ของเธอจะอายมากถ้าเธอรู้ ฟังจังหวัดจันทบุรี เธอทั้งอับอายและเจ็บใจ เธอทนเจ็บแล้ววิ่งออกไป เธอหวนคิดถึงวัยเด็กของตัวเอง เธอถูกพ่อบังคับให้แต่งงานกับชายวัย 60 ปี ในราคาลา5ตัว วาริสกลัวมาก เธอหนีไปกลางดึก เดินข้ามทะเลทราย หิวก็กินใบไม้ ขาของเธอถูกหินกัดเป็นแผล เธอขอโบกรถบรรทุก แต่ก็เกือบโดนทำร้าย ในที่สุดเธอก็ถึงบ้านของคุณยายในเมืองหลวงของโซมาเลีย ผู้คนคิดว่าเธอเป็นความอัปยศของครอบครัว อยากไล่เธอกลับไป แต่คุณยายบอกว่า
Qadar Ilaahay baa waxaase mucjiso ah.
ด้วยความช่วยเหลือของคุณยาย วาริสได้หนังสือเดินทาง เธอขึ้นเครื่องบินไปลอนดอน มาทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้านญาติที่ทำงานสถานทูตโซมาเลีย เธอแอบเรียนรู้ประโยคภาษาอังกฤษประโยคแรก เป็นคำพูดในทีวี วันนี้เป็นวันโชคดีของเธอ ในที่สุด วาริสก็รวบรวมความกล้า เธออยากจะบอกลาชีวิตที่มืดมนแต่ก่อนของเธอ อะไรทำให้สาวเลี้ยงแกะกลายเป็นซุปเปอร์โมเดลระดับโลก วาริสแบกรับความเจ็บปวดมหาศาลในใจ ศัลยกรรมเรียบร้อย ไปที่สตูดิโอของช่างภาพชื่อดังโดนันสัน เขาค้นพบความงามในตัวเธอได้ตลอดเวลา พร้อมรูปถ่ายสวยๆแบบนี้ เธอได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งในเอเจนซี่ซุปเปอร์โมเดลอย่างรวดเร็ว ผู้จัดการพอใจกับเธอมาก อยากให้เธอมีโอกาสได้แสดงที่แฟชั่นปารีสวีค เธอพยายามฝึกฝนอย่างหนัก แต่ก่อนไปต่างประเทศ ผู้จัดการพบว่าหนังสือเดินทางอังกฤษของเธอหมดอายุไปนานแล้ว การจัดการโกรธมากมาหาวาริส มีน ผู้ตามจีบเธอได้วางแผนว่า พวกเขาจะแต่งงานกัน หลังจาก1 ปีเธอจะสามารถยื่นขอพำนักถาวรในสหราชอาณาจักรได้ เจ้าของบ้านยอมช่วยทำพาสปอร์ตปลอมก่อน เช่นนั้นเธอก็เข้าร่วมทีมซูเปอร์โมเดล เตรียมตัวให้การเดินทางไปแฟชั่น แต่เธอถูกหยุดขังไว้ที่สนามบิน หนังสือเดินทางปลอมของเธอถูกค้นพบ และเธอก็ถูกคุมขังเช่นกัน เจ้าของบ้านจึงนำเงินไปประกันตัวเธอ เพื่อไม่ให้ถูกเนรเทศอีกครั้ง หลังจากจดทะเบียนสมรสกับมีน วาริสต้องย้ายไปอยู่กับมีน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง แต่วันแล้ววันเล่า มีนทนไม่ไหวแล้ว หวังว่าหนังรักจอมปลอมจะเป็นจริง วาริสไม่มีทางเลือกอื่น เพราะถึงแม้ตอนถ่ายรูป ในใจเธอคิดได้เพียงฉากใกล้ชิดกับฮารอน อาชีพนางแบบของเธอพัฒนาเร็วมาก บนเวทีนางถอดหน้ากากดำออก ภายใต้สปอตไลท์สวมสูทสุดอลังการ ก้าวสู่เวทีโลก ในเวลานี้เธอได้กลายเป็นจุดสนใจของอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลก ในที่สุด วาริสก็ได้มีถิ่นที่อยู่ถาวร ทอยังย้ายไปบ้านใหม่ จากนั้นเธอก็ไปนิวยอร์กเพื่อตามหาแฮโรน แต่เมื่อเห็นเขา ข้างๆก็มีผู้หญิงอีกคน เธอรู้สึกว่าเธอมาผิดเวลา เธอไม่แอนอีกต่อไป แต่เธอไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่ roommate ของเขา แบบนั้นเขาก็เลยผ่านกันไป หลายวันต่อมา หนังสือพิมพ์ต่างประเทศต้องการสัมภาษณ์เธอ นักข่าวขุดกระทู้ถามเธอ วันที่เปลี่ยนชีวิตเธอ มันเป็นวันที่คุณได้พบกับโดนัลด์สันใช่ไหม วาริสบอกว่าไม่ แต่นักข่าวบอกว่านี่คือหนังสือพิมพ์ระดับโลก คนอ่านอยากเห็นเรื่องราวของสาวเลี้ยงแกะที่กลายมาเป็นซูเปอร์โมเดลระดับโลก เรื่องอื่นๆที่เราไม่แน่ใจจะได้ขึ้นข่าวหรือเปล่า แต่วาริสก็ยังตัดสินใจเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไป เย็นวันหนึ่งเมื่อเธออายุได้3 ขวบ แม่ให้เอกินข้าวเพิ่มอีกชาม วันรุ่งขึ้นไม่รู้ว่าทำไมวาริสุถูกแม่พาไปยังสถานที่รกร้าง มีหญิงชราผู้อ่อนแอกำลังรออยู่ที่นั่นแล้ว ไม่มีอะไรที่จะฆ่าเชื้อ หญิงชราเพิ่งหยิบใบมีดทั้งคิ้วทั้งหักออกมา ไปในที่ที่ประเพณีบอกว่าไม่ควรมีอยู่นั้น ปัดไปแล้วใช้หนามแหลมของกิ่งไม้เย็บมือไว้ด้วยแรงบนท้องฟ้า ก็ชินกับเหตุการณ์นี้มาก มันกำลังรออะไร แน่นอนว่าวาริสไม่ใช่คนแรก ก่อนหน้านั้นพี่สาวสองคนของเธอ ก็ถูกตัดตรงนั้นแล้วก็ไม่รอด นักข่าวกลั้นน้ำตาไม่อยู่เมื่อได้ฟังสิ่งนี้ บทความได้รับความสนใจจากคนทั้งโลกอย่างรวดเร็ว วาริสก้าวขึ้นแท่น UN เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอ เมื่อฉันยังเป็นเด็ก ฉันว่าฉันไม่อยากเป็นผู้หญิง ทำไมมันจึงเจ็บปวดอย่างนั้นที่จะเป็นผู้หญิง ไม่สนุกสนานอย่างนั้น แต่ฉันได้โตแล้ว เพื่อประโยชน์ของผู้หญิงทุกคน เราลองมาเปลี่ยนกัน ความหมายของการเป็นผู้หญิง
Change what that means to be a woman.
ใช่นี่คือตัวละครที่มีจริง เรื่องราวของวาริสุทุกวันนี้ในโลกยังมีคนอีกมากที่ต้องแบกรับราคาของความเก่าและความล้าสมัย การปรากฏตัวของวาริสทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดจากอีกโลกหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของสาวเลี้ยงแกะ เป็นเรื่องราวที่เราคุ้นเคย และเรื่องราวของดอกวารีทะเลทราย มันคือเรื่องราวที่ทำให้เราวาดซึ้ง